สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำสีชิ้นส่วนภายในของ Toyota liteace นะครับ ตอนนี้ชิ้นส่วนที่ผมถอดมาก็ดูว่าสกปรกพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นฝาครอบในห้องโดยสารนะครับ นี่หลังจากทำสีแล้วก็ดูดีขึ้นมาหน่อยครับ คือตอนนี้ระหว่างรอยกเครื่องนะครับ ก็เลยว่างๆก็เลยทำสีพวกนี้ อันนี้ก็ฝาครอบอีกด้านหนึ่ง ตัวเบรกมือกับตัวชุดเกียร์ ชุดคันเข้าเกียร์ ผมก็ทำสีใหม่ให้ดูดีขึ้น ตอนแรกก็เลอะด้วยจาระบี อันนี้ฝาปิดหม้อแบตเตอรี่ แล้วก็เบรกมือนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นพลาสติกฝาข้างของที่นั่งนะครับ อันนี้ตอนว่างก็ทำเตรียมไปก่อนนะครับ นี้ก็ด้านชิ้นนี้ก็ถ้าดูแล้วก็ตอนนี้สกปรกนะครับ ยังไม่ได้ทำ แต่ก่อนหน้านี้สกปรกกว่านี้นะ อันนี้ผมก็ทำไปส่วนหนึ่งก็ถ่ายให้ดู หลังจากทำแล้ว ตอนนี้ผมก็พ่นสีก็ดูดีขึ้นนะครับ ส่วน insulation ข้างในนี่เดี๋ยวค่อยทำอีกทีนะครับ อันนี้ผมก็เอา safety belt ตัวยึด safety belt ตัวล็อกนะครับ มาติดตั้ง นี่มาที่ตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ หลังจากที่ทำสีพวกนั้นบ้าง ตอนนี้มันยกไม่ไหวนะครับ ต้องมีเครื่องมือยก ยกเครื่องขึ้น อันนี้อาจจะต้องถอดพวกนี้ให้มันเบาๆอ่ะ ถอดมอเตอร์สตาร์ทออกนะครับ อันนี้ท่อไอเสียพวกท่อร่วมไอเสียอะไรผมก็ถอด นี่ผมถอดไดชาร์จนะครับ ดูครับ อันนี้ถอดแล้วมาวางไว้ ตัวพื้นนี่ก็ผุนะครับ ก็ต้องซ่อมกันพอสมควรนะครับ ไดชาร์จก็เลอะ ไม่รู้ว่าน้ำมันมาจากไหน ตอนนี้ลองคิดไปคิดมาถ้าค่าซ่อมเนี่ยมันก็ซื้อใหม่นี่น่าจะดีกว่าแล้วนะครับ หลายรายการที่บางครั้งหาอะไรยังไม่ได้ถอดออกมา อันนี้ตัวมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ถอด ผมไม่ได้ถ่ายตอนถอดทั้งหมดให้ดูนะครับ เพราะมันอยู่ที่ลึก ถ่ายก็ดูยาก มันก็ไม่ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ตอนถอดมีน็อตอยู่สองตัวไดชาร์จ แล้วก็สายไฟ สายไฟสองสายนะครับ ถอดออก อันนี้ก็ถ่ายให้ดูภายในชุดแท่นกรองน้ำมันอะไรก็เลอะนะครับ เลอะพอสมควร ตัว ไซลินเดอร์นี่ก็เลอะนะครับ กระบอกสูบเนี่ยครับ อันนี้ผมก็มาวางไดชาร์จถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่จะยกเอาขึ้นมานะครับ นี่ห้องโดยสารก็ตอนนี้เริ่ม เอ้ย ห้อง ห้องเครื่องก็โล่งพอสมควร อันนี้เป็นตัวไดชาร์จกับมอเตอร์สตาร์ทที่ถอดออกมา ยังไม่ได้ล้าง ตอนนี้ตัวนี้ผมล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็ดูสะอาด อันนี้เป็นปั๊มหัวฉีดนะครับ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ปั๊มโซล่านี่ครับ เป็นแบบปั๊มสายนะครับ อันนี้เป็น ตัวเจ้าไดชาร์จอีกทีหนึ่งที่มันมีปั๊มอยู่ด้วย นี่มอเตอร์สตาร์ทนะครับ หลังจากทำความสะอาดแล้วก็ดูสะอาดนะครับ อันนี้เรามาดูไอ้ตัวชุดฝาสูบนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำการ ปลดวาล์วนะครับ ยังไม่ได้ปลดวาล์วเพื่อที่จะเอามาใช้ เพราะว่ากำลังรอว่าถอด cylinder ออกมาดูก่อนกับลูกสูบว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ก็เราก็มาเตรียมเช็คไว้ก่อนได้นะครับ อันนี้ผมก็ถอดห้อง Solvent Chamber นะครับ ของไอ้ Pre-Ignition Chamber ของตัวฝาสูบออกมาตรวจสอบว่ามันสกปรกไหม นี่ตอนถอดตอนใส่ก็ต้องใส่ให้ตรงนะครับ ที่ผมชี้เอาก้านเบอร์เนียชี้นะครับ จะเห็นสลัก เราก็ต้องใส่ให้ตรงนะครับ ตอนใส่สลักนี้ก็ต้องใส่ให้ตรง ครับ คราวนี้ก็ดู ตอนนี้ผมถ่ายให้ดูยังใส่ไม่สำเร็จนะครับ ก็ยังเห็นว่ามันยังสูงอยู่ อันนี้ก็ต้องตีให้มันเข้าไปให้อีก เข้าไปอีกให้มันเรียบสม่ำเสมอนะครับ กับไอตัวฝาสูบนะครับ อันนี้ระหว่างตรงนี้ระหว่างรอที่จะบดวาล์วก็ลองมาเช็ค ว่าวาล์วของเราเนี่ยมันยังใช้ได้ไหม เช็คความหนาของตรงหัววาล์วนี้ดูนะครับ ตามสเปคแล้วมันต้อง ไม่ต่ำกว่าหนึ่งมิลนะครับ อันนี้เราวัดได้มิลกว่านะครับ ก็ถือว่าก็ยังใช้ได้นะครับ อันนี้อันนี้เป็นวาล์ว ไอ ดี วาล์ว ผมก็วัด นี่ครับ ค่าที่วัดได้ของตัวนี้เนี่ยได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามขอบคุณครับ